สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์สองดาบนะคะ ช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ สัญญาบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ที่กำลังจะหมดสัญญาหรือมีโอกาสเซ็นสัญญาใหม่ๆได้ด้วยนะคะ ด้านของการงานนะคะ งานทางด้านออนไลน์โซเชียลช่วงนี้นะคะ โดดเด่นนะคะสองเหรียญการเงินรายจ่ายเยอะค่ะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ หรือบางคนก็หมุนติ้วๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสซื้อซื้อโทรศัพท์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่ บางคนอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับโทรศัพท์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแชทริกนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ เอกสารนะคะ บัตรประชาชนนะคะ หรือว่าต่อทะเบียนต่อประกันพวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ด้านของการงานคนวันอาทิตย์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ ก็เรียกว่าจะจะทำอะไรนะคะ จะต้องทำให้ได้ จะต้องทำให้สำเร็จ หรือว่าเรียกว่าช่วงนี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆนะคะ มีโอกาสเดินทาง ไปในสถานสถานที่เดิมๆเก่าๆที่เราเคยไปมาแล้ว อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านของธุรกิจนะคะ เรียกว่าไม่เงียบเหงานะคะ ยังมีลูกค้าเดิมๆนะคะ ยังมีลูกค้าประจำเข้ามาเกื้อกูลอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ใครที่โกรธกันทะเลาะกันหรือก็มีบ้างนะคะ ความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะ แต่มันก็ยังเป็นความรักที่ก็เรียกว่ายังต้องอ่ากลับมาคืนดีกันนะคะ ใครที่มีปัญหากันนะคะ ก็เหนื่อยฟรีกับการทะเลาะนะคะ ยังไงก็เขาเรียกว่าจะต้อง ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียลนะคะ หรือเป็นคนเก่าๆที่เคยคุยก็ได้ หรือว่าเขาเรียกว่ามีโอกาสอายุห่างกันหลายๆปีก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์หรือว่าบัตรประชาชนนะคะจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขสอง สอง หนึ่ง หกนะคะ สอง สอง หนึ่ง หกนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ สเตรนนะคะ คนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ถึกอึดอดทนนะคะ งานหนักงานเหนื่อยนะคะ ไม่กลัวนะคะ ความรับผิดชอบช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะคะ ในครอบครัวนะคะ เราเป็นคนที่ มีความ มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะ แต่ทุกอย่างคุณก็แก้ไขได้เคลียร์ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานอาจจะไปเจอลูกค้าเรื่องมากก็ได้ หรือว่ามีโอกาสไปเจอไปเจองานหนักๆเหนื่อยๆทำให้เราต้องเขาเรียกว่าบางคนเหนื่อยเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับ ลูกค้าก็ได้นะคะนะแต่ทุกอย่างเราเคลียร์ได้แก้ไขได้นะคะ การเงินนะคะไม่ขาดมือนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะบางคนนะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินมากๆนะคะ ทั้งเหยียบทั้งกอดทั้งประหยัดทั้งมัธยัสถ์นะคะนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรช่วงนี้แทบจะก็เรียกว่าไม่อยากจะใช้อะไรเลยนะคะห้าเหรียญนะคะ ประหยัดมัธยัสถ์ยังไงรายจ่ายมันก็รออยู่นะคะ นะมีโอกาสเสียเงินก้อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่ หรือว่าค่าโน่นค่านี่ค่านั่นนะคะ มารออยู่เต็มไปหมดนะคะเจ็ดเหรียญช่วงนี้คนวันจันทร์คำนวณการเงินตลอดทำบัญชีรายรับรายจ่ายละเอียดรอบคอบนะคะ แต่ยังไงเราก็ยังพอเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ รายจ่ายมันก็อาจจะเยอะแต่คุณก็เป็นคนที่รอบคอบในเรื่องของการเงิน ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่ทำทางด้านประเภทบัญชีตัวเลขนะคะ งานทางด้านประเภทนี้เราค่อนข้างเก่งนะคะเขาเรียกว่า ละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีหรือว่าตัวเลขนะคะ สุขภาพช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับอาการปวดหลังนะคะ บางคนอาการเหนื่อยเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานที่แบกของหนักยกของหนักนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขแปดสี่ห้าเจ็ดนะคะแปดสี่ห้าเจ็ดนะคะ คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะ The Emperor ช่วงนี้คนคนวันอังคารนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการนะคะ หรือบางคนนะคะ มีโอกาสเดินทางนะคะ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ใครที่อยากเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวง ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา เรียกว่าด้านของการงานผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ หรือใครที่ทำงานทางด้านประเภทหน่วยงานราชการนะคะนะทหารตำรวจนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างเด่นนะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ The Hermit นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ หรือใครที่กำลังเรียนต่อปริญญาเอกปริญญาโทการสมัครการสอบการการแข่งขันช่วงนี้นะคะ โดดเด่นนะคะนะช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับวัดด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับการทำบุญไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพร หรืออาจจะอยู่ในช่วงของเรียกว่า ช่วงของกฐินก็ได้นะคะนะคนวันอังคารมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญช่วยเหลือสังคมนะคะ ได้ด้วยจิตใจดีงามช่วงนี้นะคะ บางคนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Star นะคะ ความสุขนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสพักผ่อนนะคะ มีโอกาสไป ไปในสถานที่เก่าๆ หรือว่าที่ที่ที่เป็นธรรมชาติก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆ ธุรกิจนะคะ จะมีลูกค้า จะมีเพื่อนนะคะ มักจะเข้ามาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะ ธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะ ส่วนทางด้านของ คุณผู้หญิงช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะ เสริมเติมแต่งความสวยความงาม หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ ซ่อมแซมร้านค้านะคะนะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักนะคะ มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะ คนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ บางคนนะคะเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ หรือว่าเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออายุของคุณพ่อนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข สี่ เก้า เจ็ดศูนย์นะคะ สี่เก้าเจ็ดศูนย์นะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ เป็นอย่างไร คนวันพุธแปดดาบว้าวุ่นคิดมากคิดเยอะ เขาเรียกว่าแปดดาบเขาเรียกว่าคนที่ตกอยู่ในภวังค์นะคะ ชอบคิดเรื่องเก่าๆ หรือว่าชอบคิดเรื่องที่ยังมาไม่ถึงได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะบางคนเครียดในเรื่องของการงาน หรือว่าเครียดนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คิดมากคิดเยอะพักผ่อนน้อยนะคะ หลับไม่สนิทนะคะ ช่วงนี้นะคะนะระวังความดันไมเกรนนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันพุธมักจะเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลบางคนนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอู่นะคะซ่อมรถหรือว่าเกี่ยวข้องกับสถานีโรงพักตำรวจได้ด้วยเหมือนกันนะคะนั่นแล้วแต่คนนะคะนะใครใช้รถใช้ถนนก็ต้องระวังก็ต้องรอบคอบมีโอกาสโดนจับมีโอกาสเขาเรียกว่าการจอดรถการผ่าไฟเขียวไฟแดงก็ต้องดูให้ดีนะคะต้องดูรอบคอบหรือบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับอู่นะคะซ่อมรถนะคะนะบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยนะคะ เก้าถ้วยยิ่งเครียดก็ยิ่งกินนะคะช่วงนี้คนวันพุธบางคนนะคะยิ่งนอนดึกยิ่งนอนพักผ่อนน้อยนะคะนะก็จะกินทานเยอะด้วยนะคะนะกิน ก็เรียกว่ายิ่งดึกยิ่งกินยิ่งเครียดยิ่งกินบางคนกินแล้วก็หายเครียดได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับพวกแป้งพวกเบาหวานพวกน้ำตาลนะคะ เดวิลนะคะนะก็บางคนก็เครียดเครียดก็มีโอกาส อยากดริ้งอยากดื่ม อยากเที่ยว นะคะกลางค่ำกลางคืนผับบาร์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะบางคนก็หาหาที่ระบายความเครียดนะคะช่วงนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะถ้าใครมีอาการริ้งดื่มนะคะอาการมึนเมานะคะเดวิลแปดดาบเก้าดาบนะคะถ้าขึ้นมาพร้อมกันนะคะอารมณ์ของเราก็จะค่อนข้างจะรุนแรงหรือว่าอารมณ์มันจะเปลี่ยนไปนะคะความใจร้อนนะคะคำพูดนะคะก็มีโอกาสที่จะไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะช่วงนี้นะคะรวมทั้งคนวันพุธนะคะให้ระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบมาหลอกมาลวงได้ด้วยนะคะจะมาในรูปแบบไหนเราก็ต้องระวังนะคะบางคนมาในรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องระวังหรือหยิบยืมการเงินของใครอาจจะไปโดนเอารัดอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบจาก อ่าเขาเรียกว่าคิดคิดส่วนต่างที่มันมากกว่าก็ได้นะคะนะเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่เป็นโสดช่วงนี้นะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจในสถานที่อาโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะได้ด้วยนะคะแต่เราก็ต้องดูมักจะเป็นคนที่มีเจ้าของเข้ามาผูกพันด้วยแล้วก็โกหกเราว่าเป็นโสดได้ด้วยนะคะเรียกว่ามีโอกาสโดนหลอกลวงก็ได้นะคะส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังคำพูดนะคะมีโอกาสขัดแย้งได้ด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขแปดเก้า เก้าห้านะคะ แปดเก้าเก้าห้านะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสหกไม้เท้า ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะ การงานยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะนะยังมีลูกค้านะคะ ประจำลูกค้าเก่าๆลูกค้าใหม่ๆ ยังมีความรักความเมตตาเข้ามาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะ รวมทั้งช่วงนี้คนวันพฤหัสมักจะเกี่ยวข้องกับการให้ทานการทำบุญนะคะ การบริจาคทานนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือมาหยิบมายืมทางการเงินได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะตัวของเราเองนะคะ รายจ่ายมันก็เยอะนะคะนะเราเองก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าบางคนอาจจะการเงินอาจจะตึงๆมือได้นะคะ แต่เราก็ยังมียังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะนะมียังมีคุณภรรยา บางคนยังมีคุณสามี หรือคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ พวกสี่เหรียญเขาว่าเรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้น ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะ ห้าดาบนะคะ อึดอัดกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ การงานวันนี้อาจจะเหนื่อยๆกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ เรียกว่าโดนกัดแข้งกัดขานะคะนะทำให้เรารู้สึกอึดอัดเหนื่อยๆก็อย่าไปใจร้อนนะคะ ทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไป ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหกหกสี่ห้านะคะ หกหกสี่ห้า ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์โอ้คนวันศุกร์เก้าเหรียญ การเงินดีค่ะ คนวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้การเงินนะคะ จะได้รับข่าวดี เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่เช้า หรือใครที่รอคอยเงินอยู่นะคะ บางคนมีโอกาสเป็นเงินก้อนใหญ่ ผู้หญิงผิวขาวนะคะ มักจะนำความสำเร็จมาให้ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายแลกเปลี่ยน กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ราชินีถ้วย ช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรมีความละเอียดแล้วก็รอบคอบที่มากขึ้น มีสติมากขึ้นนะคะ ทำอะไรคนวันศุกร์บางคนก็เรียกว่าใจมีจิตใจที่เย็นลงมากขึ้นนะคะ สามเหรียญนะคะ คำพูดมีเสน่ห์นะคะ ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ การเงินจะได้จากคำพูดของเรา โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ ลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำนะคะ ที่เคยเข้ามาอุดหนุนก็จะแวะเวียนกลับมานะคะ ยิ่งเราพูดดี take care ดีๆนะคะ ลูกค้าเก่าๆนะคะ ไม่หายไปไหนนะคะ สามไม้เท้าการงานนะคะ บางคนทำงานควบคู่ สองอย่าง สามอย่างช่วงนี้นะคะ ในเวลาเดียวกันได้ด้วย บางคนมีโอกาสขยับขยายงานนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขเก้าศูนย์สามสามนะคะ เก้าศูนย์สามสามนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Magician คนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะ สติปัญญาไหวพริบดีนะคะ บางคนมีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง หรือบางคนกำลังคิดกำลังคิดอยากจะริเริ่มงานใหม่ๆนะคะ อาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ อยากเพิ่มงานอยากต่อยอดธุรกิจ บางคนอยากจะขายของออนไลน์นะคะพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าโซเชียลนะคะ ก็สามารถทำได้ ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ ยิ่งใครที่ค้าขายออนไลน์นะคะ เราก็ต้องเน้น present ตัวเองไลฟ์สดก็ได้นะคะนะเพราะเราจะเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยเจรจาสื่อสารแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ เรียกว่าการค้าการขายมีฉลาดมีไหวพริบนะคะ น้องๆหนูๆนะคะ การเรียนการศึกษาช่วงนี้นะคะ เรียกว่าเข้าใจมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะ ผลการเรียนดีขึ้นหรือว่าอัปเกรดที่ดีขึ้นนะคะ ได้ด้วยนะคะสิบถ้วยนะคะ ความสุขนะคะ มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะ กับความกับคนในครอบครัว เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพัน ช่วงนี้จะพูดจะคุยกับใครอะไรนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหาร มักจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกเขาเรียกว่ามีโอกาส ไปในสถานที่ใกล้แม่น้ำติดแม่น้ำนะคะ ติดทะเล มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ พักผ่อนร่วมกัน มีโอกาสกินทานอาหารทะเลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหกดาบเขาเรียกว่าการเวลานะคะนะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดนะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ปรับ เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ อัศวินไม้เท้ามีดวงเดินทางนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือเป็นประเทศ ใกล้ๆหรือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะ มองโดยรวมคนวันเสาร์นะคะ การงานนะคะ ความรักนะคะนะเป็น เขาเรียกว่าค่อนข้างโดดเด่นนะคะ การเงินไม่ขาดเงินเก่าหมดเงินใหม่มา เงินเก่าหมดเงินใหม่มา สุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ผื่นคัน บางคนปวดแขนด้วยนะคะ ความรักมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะ ส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักนะช่วงนี้นะคะ บางคนมาจากแดนไกลนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ หรือเจอกันทางออนไลน์โซเชียล โชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์หกศูนย์นี่คือดวงของคนทั้งเจ็ดอย่างก็จบลงแล้วเราทำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ